สวัสดีครับท่านผู้รับชมทุกท่านวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ ตัวกุญแจรีโมทหรือระบบกันขโมยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะทำการสาธิตว่าในกรณีที่ พลังงานจากแบตเตอรี่ รีโมท อ่อน หรือไม่มีเลย แล้วเรามีความจำเป็นที่จะต้องขับรถหรือใช้รถยนต์ นะครับ เราจะมาดูกันว่าเราสามารถที่จะติดเครื่องยนต์ได้หรือไม่แล้วมันทำได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เชิญทางนี้เลยครับ รถคันนี้จะใช้รีโมทกันขโมยซึ่งจะเป็นระบบ Smart Entry แล้วก็จะมีระบบ Push Start หรือกด Start ขณะนี้พลังงานในแบตเตอรี่รีโมทและพลังงานในแบตเตอรี่รถยนต์ยังมีอยู่ดังนั้นผมจะสาธิตว่า ในกรณีนี้ นะครับเราจะทำการล็อกล็อกรถก่อน ปึ๊บ เราก็สามารถทำการล็อกรถได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพลังงานในรีโมท หมด หรือไม่มีนะครับเราจะไม่ทำการเปิดประตูได้ นะครับตอนนี้เรา
Okay.
ผมจะทำการเอา กุญแจนะครับ ถ่านกุญแจรีโมทออก นี่นะครับเราจะทำการเอาถ่านออกไปเลยนะครับ นี่นี่คือถ่านนะครับถ่าน นะครับเราจะทำการเอาถ่านออกไปเลยดูซิว่าเราจะขึ้นรถได้หรือไม่ นะครับนี่คือถ่านนะครับตอนนี้ไม่มีถ่านนะครับ ว่าเราจะเข้ารถได้อย่างไรนะครับ เริ่มจากครับ นำกุญแจ จากในตัวรีโมท ออกมา เพื่อทำการปลดล็อกประตู นะครับ เสียบเข้าไป นะครับและทำการปลดล็อกประตู นะครับก็จะมีสัญญาณการขโมยร้อง อันนี้คือกรณีที่เราล็อกด้วยสัญญาณกุญแจรีโมท นะครับ และเลยเวลาที่กำหนด กันขโมยจะส่งเสียงร้อง ดังนั้นไม่ต้องตกใจครับนะครับเราก็เข้าไปในรถและทำการติดเครื่องมันก็จะเงียบแต่วันนี้เราจะทำทำการสาธิตว่า ในกรณีที่เราต้องการใช้รถ เราจะติดเครื่องได้อย่างไรนะครับ คราวนี้ผมจะทำการสาธิตอีกว่าเมื่อกี้มันมีเสียงร้องแต่ตอนนี้ผมจะสาธิตว่า ไม่ให้มันร้องแต่ว่าแค่สาธิตแต่ความเป็นจริงแล้วมันต้องร้องนะครับ
Okay.
นะครับตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับอันนี้เป็นการล็อกรถอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อจะตัดเสียงกันขโมยนะครับทางผู้ชมจะได้เข้าใจอย่างง่ายๆ ไม่มีเสียงรบกวนนะครับตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับ คราวนี้สมมุติว่าเราต้องใช้รถยนต์นะครับแล้วถ่านในรีโมทตอนนี้ ได้เอาออกไปแล้ว นะครับตอนนี้สมมุติรถล็อกนะครับเราก็กุญแจจากไปที่ตัวรีโมทนะครับเอาออกมา และ ทำการไขปลดล็อกนะครับจากนั้นก็เปิดประตูออกมานะครับ ขอย้ำนะครับตอนนี้ที่กุญแจถ่านรีโมทนะครับไม่มีนะฮะไม่มีนะครับไม่มี นะครับไม่มีอยู่แต่ตอนนี้วันนี้เราจะทำการสาธิตว่าติดเครื่องยนต์ได้ยังไงนะครับ อ่าเชิญทางนี้ครับตอนนี้ เราเข้ามาสู่ในรถยนต์แล้วนะครับ เราจะทำการติดเครื่องยนต์นะครับ ดังนั้น ให้ ท่านผู้รับชมทุกท่านนะครับ ให้นำรีโมทนะครับมาอยู่ใกล้ปุ่มสตาร์ทให้มากที่สุด อาจจะต้องรอ หนึ่งถึงสาม วินาทีก็แล้วแต่นะครับ ให้ทำการเหยียบเบรกค้างไว้ครับก่อนเลย จากนั้น ให้เอาตัวรีโมทมาใกล้ปุ่มสตาร์ทให้มากที่สุด ตอนนี้มีการตอบรับบนมาตรวัดแล้ว ลักษณะเช่นนี้ นั่นหมายความว่าทำการติดเครื่องยนต์ได้ ดังนั้นให้ทำการติดเครื่องยนต์ครับโดยการกดสตาร์ทเลยครับ เพียงเท่านี้เครื่องยนต์ก็ติดขึ้นแล้วสังเกตได้จากวัดรอบณขณะนี้ เครื่องยนต์ได้ทำการติดแล้ว ดังนั้นเราก็สามารถใช้รถยนต์ได้ อย่างสบายนะครับถึงแม้ว่าถ่านในกุญแจรีโมทไม่มีก็ตาม นะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบแล้วว่าถ่านกุญแจรีโมทเสื่อมหรือหมด หรือจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับไม่มีพลังงาน ท่านยังสามารถขับรถได้ครับ นี่คือเทคโนโลยีที่ดีของโตโยต้าครับ นะครับ หากท่านอื่น มีข้อสงสัยหรืออยากจะสาธิตด้วยตนเองก็สามารถกระทำได้ตามที่ผมปฏิบัติให้ดู นะครับ นะครับ คราวนี้ ต่อมาในช่วงว่าเราไปถึงจุดหมายแล้วสมมุติแล้วเราจะทำการบิดเครื่อง ก็ ดับเครื่องเป็นปกติครับก็กดดับเครื่องไป เพียงเท่านี้ นะครับท่านก็ถึงจุดหมายแล้ว หลังจากนั้นก็ลงมาที่รถนะครับ แล้วใช้กุญแจล็อกรถ นะครับ ทำการล็อกรถต่อไป นะครับแต่ในการล็อกรถ นะครับ ในที่ใช้กุญแจนั้น ระบบกันขโมย อาจจะ ไม่ ทำการป้องกันหรือการแจ้งเตือนให้กับ ท่านเจ้าของรถ ดังนั้น หลังจากที่เราทราบว่าถ่านกุญแจรีโมทอ่อนหรือเสื่อมหรือหมด นะครับให้รีบทำการซื้อใส่โดยเร็ว เพราะเราจะได้ทำการล็อกรถด้วย รีโมท หรือ Smart Entry ที่ประตูได้ ก็จะทำให้ตัวรถยนต์นั้นมีระบบกันขโมย ถ้า มีการเข้ารถอย่างผิดวิธี และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ของกุญแจรีโมทที่ไม่มีถ่านนะครับไม่มีถ่านในรีโมทนะครับ นะครับวันนี้ที่ทำงานสาธิตคือเราเอาถ่านออกนะครับจากตัวรีโมทเลย ดังนั้นไม่ต้องกังวลครับเกี่ยวกับว่าถ่านรีโมทหมดแล้วจะเข้ารถไม่ได้ ตามที่ได้สาธิตในตอนต้นว่ามีส่งเสียงร้องของสัญญาณรีโมทนั่นหมายความว่าระบบกันขโมยมีการแจ้งเตือนเพราะเราล็อกรถด้วย รีโมท หรือ Smart Entry ดังนั้นต้องมีการแจ้งเตือนว่าคุณเข้ารถอย่างผิดวิธีผิดวิธียังไงเพราะคุณล็อกรถด้วยรีโมทหรือ Smart Entry แต่ ท่านผู้ใช้รถใช้กุญแจไข ดังนั้นมันบอกว่าผิดเงื่อนไข นะครับก็เลยมีเสียงร้องเตือน แต่โดยรวมทั้งหมดท่านยังสามารถขับรถคันนี้ได้ติดเครื่องรถคันนี้ได้เดินทางต่อไปได้ นะครับและมีโอกาสก็ซื้อผ่านรีโมทหรือเข้าศูนย์บริการโตโยต้าที่ทั่วประเทศที่ใกล้ที่สุด นะครับทำการเบิกใส่ไป ระบบกันขโมยระบบอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับกุญแจรีโมทก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม นะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้รับชมทุกท่านมีความสุขและใช้รถโตโยต้าได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดขอขอบคุณและสวัสดีครับ